จารย์คิดว่า patch ใหม่ไม่มี perk ดิ้นแบบใหม่เสียเปรียบไหมครับ ก็โอเคนะ ผมว่ามันก็ดีอ่ะ เพราะว่าบางคนนะเท่าที่ผมเคยเจอมาเขาจะใช้แบบ macro อ่ะ ก็กดปุ่มเดียวแล้วก็ดิ้นไปเลย ให้แม่งกดแบบนั้นมันจะได้แบบใช้ step ใช้ step นิ้วบ้าง มีกดโดนมีกดพลาด
มันก็มาโคได้ไอสัตว์
มันก็ macro ได้มันก็ต้องตั้งจังหวะให้ตรงใช่ปะ
Okay.
ใช่
โอ้โห The Nurse
The Nurse โอ้โห The Nurse กูไม่เคยกลัว The Nurse ด่านนี้
The Nurse กูก็ไม่เคยกลัว
ถึงจะเป็นด่านของมันเอง
กูไม่เคยกลัวเหมือนกัน The Nurse อะ
กูไม่เคยกลัว The Nurse อะ The Nurse เดินดินกินข้าวแกง
ใช่
The Nurse แค่ฆาตกรมีผมนะ
มันมีผมเหรอ
มันมี
มันใส่อันนี้ไหมไม่ใช่เหรอ ใส่ hoodie อะ
ใส่ hoodie เกิดมาคุย
ใช่ hoodie เกิดมาคุย
มันเจอใครหรือยัง
กูกำลังปั่นกับน้องคอเด็ดไอ้คอเด็ดมึงไปไกลๆไป มึงไปเลย ไปนู่นเลยไป ไป
เฮ้ยมันเจอกู
ไอ้คอเด็ดโยนเกมไอ้ก๊อฟมันไม่กด skill check
โอ้กูไม่มีทางออกกูล้มเจเจ
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ
เจกูล้มเจ
นี่ทำไมเวลากูเล่นเซอร์แล้วกูต้องเจออะไรแบบนี้วะ
มาดิเมื่อกี้กูหยอกกูหยอกมึงเล่นหยอกเย้า
กูไม่ไหวกับคอเด็ดแล้วนะ
กูหยอกเย้าเล่นนะแล้วมึงจะทำยังไงอ่ะ
คอเด็ดมันกด skill check ไม่เป็นน่ะ ไอ้ก๊อฟ
แต่เจกูจะแตกนะมันเดินตาม
กู ให้แม่งมาเถอะ เดี๋ยวกูเล่นเอง เนี่ยขนาดไอ้เบนซ์ไม่อยู่แม่งยังมีไอ้คอเด็ดคอยโยนเกมใส่กู กูเหลือเชื่อจริงๆว่ะเกมนะ
โกหกก็แค่คนคนหนึ่งนะที่กูเคยสอนจุกอ่ะ
เยดเดอร์กูจำได้ตอนนั้นสมัยเด็กก่อเบาะใช่ปะ
สมัยเด็กกบ
โอเค เฮ้ย
ไม่ถือไม่ถือครับไม่ถือครับ
เฮ้ย มึงคมขนาดนั้นเชียวอะก๊อฟมึงคมอะไรเบอร์นั้นน่ะก๊อฟ
คมมาก
เนี่ยถ้าไอ้คอเด็ดไม่ปั่นระเบิดผมปั่นได้เครื่องหนึ่งกับอีกเครื่องหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งอะเครื่องครึ่งอะผมได้อีกเครื่องครึ่งอะ
เฮ้ยกูจุกฟรีกูจุกฟรีแบบไม่มีโก้
ได้เครื่องหนึ่งแล้วใจเย็นใจเย็นไม่ชุบฟรีไม่ชุบฟรี
ไม่ถึงโอ้โห
อุ้ย
กูคิดว่ามันจะไม่ถึงนะน่ะแต่มันถึงได้ยังไงกัน
ไม่ถึง มันก็ถึงได้นะมันถึงได้นะ
ไม่งั้นกูจะกดขวดม่วงแล้วนะกูมี
มึงมึงเอาสิ่งนั้นมา
กดสิ่งนั้นมา
ถ้าชีวิตเรามีสิ่งนั้นเราก็จะมีความสุขได้โดยไม่ยากโอ้ยกูปั่นระเบิดไอ้ก๊อฟ
เฮ้ยแขวนแล้วแขวนแล้วเครื่องระเบิดเหรอ
ใช่ใช่เครื่องกูระเบิด
มันไปคนที่กำลังนั่งปั่นอยู่
กูมันมีรูนนะมันมี
คนนี้คนนี้คนนี้มึงสเต็ปแบบสวนได้นะ
กูขอปะทะคารมกับมันหน่อยได้ปะเดี๋ยวมึงเจอ step perk วัยเด็กวัยรุ่นอเมริกาละสิ
เฮ้ยชื่อเพื่อนเป็นเจ็ดแปดเก้าที่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยชื่อแม็ก
แสดงปาฏิหาริย์ให้กูดูหน่อยได้ไหม
กูเล่นเอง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 ก๊อฟกูเล่นเอง
พี่อยู่เอง ไปไปปั่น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 ดิ
กูเล่นเอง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 
มันเสียเวลาทำมาหากินหมด
กูเล่นเอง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  The Nurse มันก็แค่ฆาตกรคนหนึ่งที่ใส่ผ้าถุง
ใส่ผ้าถุงที่ซื้อมาจากร้านยายน้อยเหรอ
ร้านยายนิด
เอ้าอันนี้ปั่นเสร็จแล้วเอ้ามันได้เพิ่งได้เครื่องเดียวจริงๆเหรอ จูฟรีแบบไม่มีปีโป้ ขอบคุณนะครับน้องการสำหรับ subscribe เดือนที่ห้า
อยู่กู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 
ทำไมมันไม่บิง
ปลาไหลไฟฟ้าปลาไหลไฟฟ้า
มันเดินต้อนมึงเหรอ
ปลาไหลไฟฟ้าปลาไหลไฟฟ้า กูเล่นเองเนื้อเล่นเองกูเล่นเองเนื้ออะปลาไหลไฟฟ้า เสร็จปลาไหลไฟฟ้า เสร็จปลาไหลไฟฟ้า เสร็จปลาไหลไฟฟ้า
มีสเต็ป มีสเต็ปเข้าหน้าปลาไหลปะ
มี เสร็จปลาไหลไฟฟ้า
มันไม่บิงอ่ะมันเดินอะไรอ่ะ
สเต็ปปลาไหลไฟฟ้า สเต็ปปลาไหลไฟฟ้า มึงเจอสเต็ปปลาไหลไฟฟ้ากูแล้วกูบอกเลยมึงเจอของเด็ดแล้วไอ้เนิร์ด สเต็ปปลาไหลไฟฟ้า สเต็ปปลาไหลไฟฟ้า สเต็ปปลาไหลไฟฟ้า
มันจะบิงขึ้นมาซัดกูนะ
ไอ้ก๊อฟมันไม่ไหวกับกูแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว มันเจอสเต็ปปลาไหลไฟฟ้ากูมันไม่ไหวจริงๆไอ้ก๊อฟ
กูลง
โอ้โห มันเจอสเต็ปปลาไหลไฟฟ้าที่กูร่ำเรียนมาจากอเมริกาจากคิกานอน ตอนนั้นกูจำได้เลยอยู่ตรงย่านย่านเท็กซัส
ไม่เชื่อหรอวะ
ยังไงอย่าให้ผมได้เฉิดฉายอะโซโฮแค่คนคนหนึ่งที่ผมไกลไอ้ข้อเด็ดมึงไปไกลๆกูดิ มึงไปเลยมึงปั่นเลยเครื่องนี้มึงปั่นเลยกูไปละ น้องมึงมึงไม่ปั่นต่อละ เนี่ยกูจะแพ้เพราะมีเพื่อนแบบนี้ในทีมนะน้องดูไว้
โอ้โหมึงก็ด่าเพื่อนเกิน
กูไม่เคยด่านะกูพูดถึงแฟก
คนเราก็ต้องมีตั้งแต่แบบว่าเล่นอ่อนจนถึงเล่นเก่ง
ความจริง นะ ไอ้ก๊อฟ
เอ้า
<laughs> คอเด็ด
โดนตกตู้เหรอ
คอเด็ด คอเด็ดคอเด็ดมันแอบตู้
เอาใครมาเล่นเอาใครมาเข้ามาในทีมวะ
โอ้ย โอ้โหทีมงานส่งฮอนฟุตตี้ รสผลไม้มาให้กู เสร็จปอะไรไฟฟ้า เจ็ดสิบสองไปดิเจ็ดสิบสองไปดิมาดิมาดิมาดิ ทำไมทีมงานต้องส่งฮอนฟุตตี้มาให้กูอยู่ในทีมด้วยวะ สเต็ปปลาไหลไฟฟ้า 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 อุ๊ย
นี่มึงเพิ่งจะปั่นได้เครื่องเดียวจริงๆหรอเนี่ยโอ้
ไอ้ก๊อฟกูใช้ perk อเมริกาเด็กอเมริกาหลุดแล้วหลุดแล้ว เจอ perk เด็กอเมริกาละสินเป็นไงดู perk เนี่ย
เปิร์กเนี้ย
perk นี้คือแบบเดอะเนิร์ดคือแบบงงมันไก่ตาแตกอะ เหมือนแบบลุงเป็นลุงแถวบ้านเลยอะ เจอ perk ชุดนี้ขึ้นมาคือแบบเดอะเนิร์ดคือเขางอกออกมาเลย perk ผมบอกเลยว่า perk ชุดนี้คือมันเป็น perk เด็กอเมริกานะเขากำลังฮิตกันตอนนี้
โอ้ย กูไปจู้มาเครื่องหนึ่งแล้วกูต้องลงมาปั่นให้อีก
ผมรู้แล้วคอเด็ดกับเมกอะมันมาด้วยกันแล้วมันทำคอนเทนต์แกล้งจานเจกับมาร์ตี้ให้หัวร้อน
คอนเทนต์ หรอ
เออคือกูปั่นกับคอเด็ดอะ
มันมันไม่ทำ กูปล่อยตายเลยนะมันไม่ทำเฮียอะไรเลยนั่นอ่ะ
มันปั่น มันไม่ทำอะไรคอคอเด็ดแอบตู้
เออ เนี่ยเครื่องแม่งไม่มีแบบ ปั่นไว้สักนิด ลูน
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ ผีผีอยู่กูผีอยู่กูมากูเล่นเองมา กูเชื่อว่ากูจุกได้ฆาตกรตัวเนี้ยแต่กูไม่มั่นใจว่าเพื่อนกูจะเล่นได้ เสียบปลาไหลไฟฟ้าเสียบปลาไหลไฟฟ้า เสียบปลาไหลไฟฟ้า หลุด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  เนี่ยฆาตกรมันเห็นผมคือมันไม่ไล่เลยนะคือมันรู้ว่าใครของเจริง
มันกลัวมึงใช้โปรเปล่า
กูไม่ได้ใช้โปร
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
มันกลับไปละ
แต่ฮิวก็ไม่ฮิว
โอ้โห ทำไมทำไมเกมมันต้องสุ่มผู้เล่นฮอนฟุตตี้มาให้พวกเราได้ปะก๊อฟ
โอ้ยเข้าแต่ตู้แม่ง
ไอ้ก๊อฟกูปั่นไฟอยู่นะ คนหนึ่งชื่อเป็นตัวเลขอีกคนหนึ่งชื่อบอกว่าชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก มันกด skill ดูไอ้ดิมันเข้าตู้แล้วมันโดนจกตู้อีกแล้วมีแทงหลังหรือเปล่า
ไม่มีหรอกไอ้พวกเนี้ย
โอ้โห ก๊อฟเอ้ยก๊อฟเอ้ย
โอ้ยเหี้ยเหนื่อยว่ะโอ
โอ้้อะไรวะเนี่ย
ย
ทำไมภาพทำไมภาพเหมือนตอนที่กูเล่นไอ้หย่อยมันลอยขึ้นมาวะไอ้ก๊อฟ
ดึงให้แม่งตายเลย
สเต็ปอะไรไฟฟ้า เอาคอเด็ด มานี่มานี่ดิ มานี่กูหิวให้ อยู่เฉยอยู่เฉยกูหิวให้
ไม่มีใครจะปั่นไฟช่วยกูเลยหรือไง
กูหิวให้คอเด็ดละ เออตายไปแล้วหนึ่ง
ไอ้เหี้ยจะวิ่งไปแทงหลังเหรอ
โอ้โห <laughs> มันไม่วิ่งด้วยมันเดิน นี่อีฟลอยเล่นไหมเนี่ยคนเนี้ย
โอ้โหตายแล้วไม่มีแทงหลังจริงๆใช่ครับ
ไม่มีแทงหลังจริงๆ โอ้โห
วิ่งสวนกระแสมามันยังไม่เห็นเลย
เครื่องปั่นไฟกูจะเสร็จไหมมันแขวนแล้วระเบิดตรงทุกดอกเลยครับ
ขอเล่นด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับพี่เอกมาช่วยทีผมไม่ไหวแล้วว่ะเจอผู้เล่นฮอนฟุตตี้รัวๆเลย ไอ้ก๊อฟมากูกูจุกเองกูจุกเองมามามามึงมาเลยเนิร์ดมาไล่กูคนเดียว
กูยืนรอ
แต่มันเจอมันเจอคอเด็ด <laughs> กูสิ้นหวังชีวิตกูสิ้นหวังมากๆ
ว่ามึงเป็นอะไรกัน
<laughs> ชีวิตกูโคตรสิ้นหวังเลยเว้ย
ตัวเลขนี่อะไรแล้วนี่โหอันนี้ไอคอเด่นมันเล่นจากจอย
เขาเลย <laughs> ใช้จอยแต่มึงก็น่าจะกดวิ่งเป็นเมา
ท่านผู้เจริญท่านผู้เจริญ
โอ้ไอ้ก๊อฟว่าตรงนี้กูกูทิ้งนะกูทิ้งนะกูไม่ปั่นแล้วนะตรงนั้นอะคอเด็ดกูก็ทิ้งนะกูไม่สนนะ โอ้ โอเคเครื่องนี้ก็เสร็จแล้วอะ แม่งเอ้ยปั่นเครื่องไหนได้มั่งวะเนี่ย ผมว่า
ฆาตกรอยู่กับกูเจ
จริงเหรอ
ไปแล้วอยู่ข้างบน มันวิ่งไล่มึงอะ
มันมันไม่ไล่กูอะมันไปบ้านเล็กไอ้ก๊อฟ
โอ้ วิ่งอย่างนี้
แล้วทำไมมันคมอะ
น้อง
ถ้ามันบิงใส่มันแล้วมันคมอะ
กูยืนรอมันนะ
กูไม่ช่วยนะกูไม่ช่วยคอเด็ดนะ
มันเดินตามได้เนี่ยดูทรงแล้วอะ
กูปั่นกูปั่นตรงคอเด็ดตายเพื่อน คือผมแบบไม่เคยคิดถึงพี่เอกขนาดนี้มาก่อนพี่เอาจริง
ใช่เหรอ
เออตานี้คือผมแม่งแบบพี่เอกอยู่ไหนวะไอ้เบนซ์มาหน่อยที
ไอนามอน
โอ้โห
ขอบคุณนะครับ
คือผมแบบ คิดถึงอะคิดถึงทุกคนอะตอนนั้น ไอ้ก๊อฟหลุดแล้วเหรอ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
ก็มาหากู
ไอเจใครจะฮิวกูว่ามันมี Nurse Calling แน่เลยเพราะกูฮิวแล้วแม่ง บิงมาเลยอ่ะ
ใช่เหรอ meta เก่านี่หว่ามี
ใช่แล้ว
Nurse Calling ด้วย ไอ้ก๊อฟกูปั่นอยู่นะเครื่องกูประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหวิ่งดักมาทาง
โอ้โห fucking shit เฮ้ยมันเอาจังวะ
นี้ เหนื่อยใจจริงๆเลย
เหนื่อยใจจริงๆรักผู้หญิงเขาก็ไม่สนเรามันคนจน ไอ้ก๊อฟกูต้องเนียนไปช่วยมึงว่ะ โอ้มีแขวนแล้วเครื่องระเบิดด้วย ก๊อฟกูมา เดี๋ยวกูเล่นเองนะมึงฉีกไปเลย กูค่อนข้างมั่นใจใน step การจู๊ของกูอะ
เดี๋ยวกูต่อจอยจุกนะไอเนี่ย
ไอ้ก๊อฟอยู่กู มาดิ มึงทำเพื่อนกูนะมึงทำเพื่อนกูนะ มันไม่สนใจกูอะ step อะไรไฟฟ้า ไอ้ก๊อฟ
กูจุกกูจุกกูจุก
อยู่กับมึงเหรอ กูหลุดกูหลุดแล้วนะกูหลุดแล้วนะกูหลุดแล้วนะ
อยู่กูอยู่กู
กูหลุดแล้วนะก๊อฟ กูใช้ step เด็กอเมริกาใส่มันก๊อฟ ไอ้ก๊อฟกูใช้ step เด็กอเมริกาใส่มันก๊อฟ
กูใช้กูกูใช้ step slow motion
หลุดแล้วก๊อฟหลุดแล้ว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 ก๊อฟหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว กูใช้วิชาคามุย ใช้วิชาคามุย
กูใช้วิชา กูใช้วิชาแกล้งเป็นรูปปั้นไอ้เจ
จริงเหรอ กูใช้วิชาคามุย
มึงมึงมาเจอกับกูหน้าหน้านี้ หน้าโดมหน้าโดม
หน้าโดมเราจะได้แบบรัดกุมได้แบบแข่งเลยนะก๊อฟ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่หาโทเทม เราก็จะปั่นเราจะเนียนสู้เลย ไอ้ก๊อฟกูอยู่แถวบ้านเล็กอะ
หน้าโดมกูบอกว่าหน้าโดมไงไอ้เจ
กูกำลังไปกูกำลังวิ่งไป
ไอ้เจหน้าโดมมึงไปไหน
เนี่ยหน้าโดมเนี่ยตรงกระจกแตกใช่ไหม
หน้าจนกระจกแตก
ไอ้เหี้ยก๊อฟมันเจอกูมันเจอกู มันเจอกูก๊อฟแต่กูใช้วิชาคามุยใส่มันไม่ได้แล้วนะรอบเนี้ย
ทำไมอ่ะ เบรกแตกเหรอเบรกแตกหมดเหรอ
เบรกแตกหมดแล้ว มันคงแบบไอ้เหี้ยเจ๊กดำดินมาวะทำไมหามันไม่เจอวะ <laughs> เนียนเนียนเนียน ไอ้เจ๊กมันดำดินวะเนี่ย
เดี๋ยวมาฮิวกูมาฮิวกูมาฮิวกู
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดินหากูอยู่กูไปไม่ได้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟ ที่มันเปิดตู้มันเปิดตู้หากูแถวนี้
จารเจไม่ได้ stream หรอ stream นะ
ไอ้เชี่ยเจ้ากลับมาเจอกู มาดิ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 
stream อยู่ที่แพลตแพลตฟอร์ม WhatsApp
ไอ้ก๊อฟมึงปั่นไฟไปเลยอยู่กับกูอยู่กับกูแถวบ้านเล็ก สวยเจอสเต็ปปลาไหลไฟฟ้ากูอะใครก็ได้มาดิ ถ้ากูได้ใช้สเต็ปปลาไหลไฟฟ้านะ โอ้ยเชี่ยโดนโดนโดนแล้วโดนแล้วก๊อฟโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วก๊อฟไอ้ก๊อฟกูโทษทีกูขอใช้พื้นที่นิดนึง
โอ้ยอยู่ไม่ทันแม่งเอ้ย
ไอ้ก๊อฟ
แม่ใจจริงๆทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ไม่รู้จะหาจากจุก จากปั่นไฟ
ไอ้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟ
เด็ก
ใจเย็นเย็นใจเย็นเราจะเล่นแบบรัดกุมเครื่องนั้นจะเสร็จยังก๊อฟ
ไม่ไหวหรอ
จะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวกูฮิวมึงเลยเอาไหม
เฮ้ยเฮ้ยกู recovery ก่อนไอเจไอเจ
มึงลุกเองได้ไหมมึงลุกเองได้ไหม
มันมันจะบิงไปไอเจ
เอาเชี่ยมันเจอกู
ไม่ มาฮิวกูมาฮิวกูขึ้นมาฮิวกูขึ้นกูจะใช้กูจะใช้สิ่งนั้นไอเจ
ไอ้ก๊อฟมันเจอกู โอเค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 ก๊อฟ
โอเคโอเคโอเค
มาเหอะ มาเหอะ
ไปไปครับผมไปครับผม
มาเหอะมาเหอะมาเหอะ
ใกล้ฆาตกรตัวหนึ่งที่ไม่หัวโล้นอ่ะนะจะทำอะไรกูได้
ไอ้ก๊อฟกูปั่นซ้ำเครื่องมึงนะ
ได้เลยครับผม
มาดิวะ จานเจกับก๊อฟมาร์ตี้อ่ะเรารวมพลังกัน
แค่สองคนก็พอ
เราคือ the best one of the fucking world มา
เบสดูโอ
Yeah best duo of the fucking world ไอ้ก๊อฟกูซ้ำเครื่องเดิม จะเสร็จแล้วนะ หลุดหรือยังเพื่อนรัก
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด ไอ้เหี้ยติดโอ้กูวิ่งติดคือ
ก๊อฟเสร็จแล้ว ไอ้ก๊อฟชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วนะกูชิบหายแล้วนะ
ไม่ชิบหายไม่ชิบหายมึงจุกได้มึงจุกได้
ไม่ชิบหายไม่ชิบหายก็เหี้ยแล้ว อุตส่าห์จะพาลุยทำไมวันนี้เธอหายไปทำไมเธอต้องมาคามุย ทำไมเธอต้องมาคามุย กูเล่นเองก๊อฟ
กูอยากกัดจอยให้พัง มึงวิ่งมาหากูเร็วๆกูเต็มแล้ว กูเต็มแล้วนะกูเต็มแล้วนะเรื่องจริง
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ กูกำลังหาพื้นที่ ไอ้ไอ้เหี้ยอะไรมันดิกติดโอ้ย
มึงสวนกระแสหรอเจ
กูสวนกระแสทาราใส่มันไง คือเอาจริงๆนะเกมเนี่ยเป็นเกมที่ผมแบบงัด step อะ ตั้งแต่ผมแบบ เล่น Dead by ตั้งแต่วันแรกอะผมงัดทุก step มาใช้อะ ผมเอาไม่อยู่จริงๆว่ะ
ก็ไม่ไหวก็ไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหวจริงๆพี่แบบทีมผมแบบ ฮอนฟุตตี้มากอะไม่ไหววะ ไอ้ก๊อฟลุกขึ้นมาแล้วมาช่วยกู
เบซิโมอยู่เยอรมัน คือใคร
เจ้าเสื้อในสี่เปอร์เซ็นต์บอ บอมีบอมี
เราถ้าจอยใช้อะไรวะอ๋อ
เฮ้ยไอ้ก๊อฟมันจะให้มึงช่วยกูอ่ะ มันจะยกสอง
โอ้แล้วไอ้สัตว์
มันจะยกสองกับกู
จะได้เริ่มเกมใหม่สักที
ไอ้ก๊อฟมามันจะยกสองกับกูแม่งให้แม่ง
แล้วเมื่อไหร่มันจะจบเนี่ยโอ้โห
ให้แม่งมาดิ
มันสรรหา
มาดิมาดิมันจะยกสองกับกูก๊อฟ มาดิมาดิ
เมื่อไหร่จะจบแขวนให้มันจบจบไปเล่นเรื่องใหม่เถอะ
ไอ้ก๊อฟมันอยากยกสองกับกู
โอ้โหไอ้แล้วกูมานั่งปั่นไฟต่อให้เสร็จเนี่ยนะ
มาก๊อฟมา แม่งยกสองกับกูดิ
เหมือนว่างนะ
โอ้โห เพื่ออะไรวะ เพื่ออะไรวะ มึงจะได้มึงจะได้แต้มสามหมื่นสองหรอ ทำอย่างนี้มึงจะได้แต้มสามหมื่นสองหรอ ไอ้ก๊อฟ
โอ้ยมันไม่ฆ่าเนี่ย มึงต้องการอะไรเนี่ย
มันจะยกสองกับกูไอเด็กคนนี้มันจะยกสองกับกูก๊อฟ
ยกสองยก ก็ช่างแม่งเถอะไอ้สัตว์
มามาก๊อฟ มึงมาดิมึงจะยกสองอ่ะ
กูต่อยจอ
มึงต่อยจอเหรอ มึงจะต่อยจอทำไม เพื่อนกูต่อยจอแล้วนะไอเนิร์ดเวน
แล้วมึงจะให้กูนั่งปั่นไฟอีกมันขี้เกียจแล้ว
อะไร
แล้วดูมึง
มันไม่ไหวใช่ปะมันไม่ไหวใช่ปะมันไม่ไหวใช่ปะ จำไว้ ไอ้เนิร์ดมานี่มึงฟังกูก่อนมึงฟังกูก่อน มึงมึงฟังนะ มึงจำใส่กะโหลกชะโงกดูเงา จะได้รู้ว่าใครคือจูคิง number one of the Thailand ฆาตกรมันดิวกูเรียบร้อยก๊อฟมันบอกว่าให้เราสองคนรอดได้
งั้นมึงไปปั่นกูขี้เกียจปั่นแล้ว
โอเคได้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 กูดิวกับมันเรียบร้อยนะกูดิวกับมันเรียบร้อย กูดิวกับมันเรียบร้อยละ กูใช้แบบวิธีการดิวที่พี่เอกสอนกูมาเลย
เหนื่อยที่หายทั้งจุกทั้งลงมาปั่นทั้งอะไรก็ไม่รู้เกมเนี้ย
กูปั่นกูปั่นให้
ไปบอเพื่อนเหรอบอเพื่อนโอ้เพื่อนไม่เพื่อนไม่เฟี้ยวเลยวะ
โอ้พี่ไปย้อนดู stream ผมดิคอเด็ดกด skill check ไม่เป็นอ่ะพี่ ปั่นกับผมตั้งแต่ต้นเกมอ่ะมันไม่กด skill check ติดสักครั้งเลยมันระเบิด
กูจะ moonwalk
มึง moonwalk โชว์มันไป
ไม่ได้กูเดินช้านะกูเดินกูใช้ step เดินช้า มึงปั่นอยู่ไหนมึงปั่นอยู่ไหน
อยู่บนบนโดมบนโดม โดมปะการัง อันเนี้ยคือผมผมกับไอ้ก๊อฟไม่ได้แพ้นะที่เนิร์ดมันปล่อยอ่ะก็คือมันยอมรับในฝีมือพวกผมสองคนละ เพราะว่าพวกผมสองคนคือ juker number one นะ คือมันแบบ
สเต็ปนี้ต้องทำยังไง
ไอ้แค่สองคนมันยังเก่งขนาดนี้ถ้ามาครบทีมมันจะเก่งขนาดไหนวะบาร์ตี้นรก ขอบคุณไบค์ฟอร์แดนนะครับยี่สิบบาท
โปรโมชั่น
อันนี้คือฆาตกรมันยอมรับในฝีมือพวกผมสองคนละ แล้วมันเปิด stream ผมอยู่
ทำไมเดินช้า ทำไมเดินช้าหรอต้องมีฟังก์ชันนะ
จารเจจุกเนิร์ดเก่งจนฆาตกรต้องยอมรับให้เป็นลูกศิษย์ ขอเป็นลูกศิษย์จารเจได้ไหมเจอสเต็ปปลาไหลไฟฟ้าเข้าไปมันไปไม่เป็นเลยนะ
เอ้า
ไอ้ก๊อฟ มึงเล่นอะไรกับมันอยู่
กู กูกำลัง โพสท่าโพสท่าให้มันดู
ใช่ เดอะเนิร์ดก็แค่ฆาตกรผู้หญิงที่ blink ได้ ไม่มีอะไรมากกว่านั้น
กูกำลังโพสท่าแบบน่ารักน่ารักนะ
ทำไมปั่นช้าขนาดนี้เพราะเพื่อนผมมันโพสท่าอยู่ ไอ้ก๊อฟ มึงจะโพส
เฮ้ยกดตัวอะไรนั่ง
มึงจะโพสท่าอีกนานไหม กูได้ยินเสียงเจ็บมึงอยู่อะ เพื่อนผมโพสท่า
กูอยู่กับมันข้างล่าง
ได้เลย เฮ้ยกู
เฮ้ย เหี้ย เหนื่อยใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวปั่นไฟอีกเครื่องนึงเดี๋ยวก็ได้ออกแล้วนะเพื่อนใจเย็นนะ
ใช้จอยรุ่นไหนหรอใช้จอยจอยรุ่นอะไรวะ
ถึงพี่มาร์ตี้จะขี้บ่นแต่พี่มาร์ตี้ก็น่ารักนะ ฆาตกรเป็นชาวล็อกนะ
เฮ้ย ปุ่มมันปุ่มมันดูแบบเนี่ยถ้าจะกดนั่งกับกดวิ่งแม่ง ปุ่มไม่อยู่ใกล้ๆกันเลยวะ
อันนี้คือฆาตกรมันยอมรับในฝีมือผมละคือมันฝากตัวเป็นลูกน้องผมละ
เดี๋ยวผมจะลองวิ่งวน
เนี่ยไอ้ที่มันทำแบบนี้คือมันยอมแพ้ผมนะผมบอกเลย
เฮ้ย มันก็จะวิ่งติดนะถ้าใช้จอยอ่ะ
นี่โทเทมไฟมึงแอบอยู่ตรงนี้เหรอ มึง โอ พี ไปเปล่า ตบหัวทีนึงตบหัวทีนึงก่อน ตบหัวทีนึงก่อน
ไอเดียที่กูปั่นไฟที่ออกนี่
กูตบหัวเนิร์ดมาแล้วเมื่อกี้กูกำลังแค่โทเทมไฟ
ถ้าเรากดจอยด้วยกับกดคีย์บอร์ดไปด้วยพร้อมกัน มันจะทำให้เราวิ่งไวกว่าเดิม
ไอ้ก๊อฟมึงโดนแบนนะ
ไหนเล่าเครื่องอ่ะ
กูปั่นนี่ไงปั่นระเบิดไปแล้วเนี่ย ไอ้ก๊อฟกูฮิวให้อยู่เฉย
นี่มึงว่างใช่ไหม
ว่าง มึงต้องเข้าใจนะว่าเนิร์ดมันยอมแพ้พวกเราละ
ใช้จอย จอยรุ่นเกมเซอะไรสักอย่างนี่แหละ
ไอ้ก๊อฟมาปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟอยู่ไหนวะไอ้ก๊อฟ บ้านเล็กสเปกโซโฮหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นไงนั่นไงหน้าหน้าหน้าบ้านเล็กหน้าบ้านเล็กหน้าบ้านเล็ก ผมถ้าผมเป็น killer นะผมแม่งโคตรสงสารเลย แบบอีกคนนึงจุกแทบตายอีกสองคนมันไม่ทำอะไรเลย คอเด็ดปั่นไฟระเบิดกด skill check ไม่เป็นส่วนเม็กแอบตู้อย่างเดียว
แล้วจะจะกด skill check มันต้องกดปุ่มไหนวะเนี่ย
skill check กด X
กูอาจจะกูอาจจะทำระเบิดหนึ่ง step นะอ๋อได้อยู่
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้ปั๊มแต้มนะครับน้องๆอันนี้คือฆาตกรมันยอมแพ้ผมแล้ว เนี่ยการกระทำแบบนี้คือเป็นการกระทำที่แบบว่า
มึงทำอย่างนี้เป็นบ้ามึงทำอย่างนี้เป็นบ้า
ไอ้ก๊อฟ What มึงแหลกเหรอ
มึงทำกูแหลกเห็นปะเวลา
ฆาตกรมันยืนดูมึงอะ <laughs> ฆาตกรไม่เคยเห็นไอ้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟ เฮ้ย เฮ้ย มึงเต้นระบำชาวเกาะชมมันเหรอ
อันนี้เรียกว่า step หมอลำ
เสพหมอลำซัมเมอร์คือซีเดอด่า ชอบเพลงฝรั่งมังค่ามูเฮาซียายาซีเอสไป
เพื่อเฮียอะไร
ไอ้ก๊อฟมึงทำท่าไก่โชว์ฆาตกรมันดิ
อุ้ย ท่าไก่เหรอ
ทำท่าไก่ ทำท่าไก่
นี่ไงกุ๊ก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 
ไอ้ก๊อฟ
มึงชอบไหมท่าไก่อ่ะหรือมึงชอบท่าหมา
ถ้าชอบ ไอ้ก๊อฟ อย่างนั้นแหละก๊อฟอย่างนั้นแหละก๊อฟ
เฮ้ย
ไปเปิดประตูครับ
ไปเถอะ
ไอ้กูปวดตับไปหมดแล้ว
จังไรมากนะ
แล้วมันจะเอาโนวันฟาดกระบาลมึงนะไอ้ก๊อฟมันหักมุมใส่มึงหละมันคอยดูนะ
ไม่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 หักมุมมันมาเมื่อกี้เรา
มันหักมุม
เราแสดงหนังสดให้มันดูแล้วนะ
ไอ้ยังกูปวดตับปวดท้องน้อยไปหมดแล้วนี่เป็นเกมอะไรกันครับเนี่ย
อ๋อแล้วมันกดมือกดตัวอะไรอ่ะอ๋อนี่ไง
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟโชว์ท่าไก่ให้มันดูอีกรอบเลย มึงดูมึงดูมันทำท่าไก่เนิร์ด
โอ้ไอ้เหี้ยไปเถอะโดนแบนแล้วนะ
โอ้
สู้ผมไม่ไหวต้องให้เขาปล่อยเหรอวะ
โดนแบนไปหนึ่ง step นะครับน้องๆทวิตแบนกูแล้ว
โดนแบนนะโดนแบนนะทวิตแบนแล้วนะ ไอ้ก๊อฟแม่ง
ทวิตแบนกูแล้วนะ
โดนแบนนะไม่ไหวนะฆาตกรมันปะทะฝีมือกับผมมันยังไม่ไหวไอ้ก๊อฟ
โอ้โหฆาตกรก็ลูกโลกโอ้โหจุกกันไม่ได้หรอ
โอ้ผมจูโคตรนานเลย
ฆาตกร epic ไม่มีลูกโลกหรอ He use hack ไม่ใช่นะ
<laughs>
มึงเลยแค่นั้นยังไม่มี perk สัก perk เลยเข้ามาเล่นได้ยังไงก่อน แล้วดูเพื่อนดูอะไรเนี่ย
มึงดูเพื่อนสองคนดีที่ทีมงานส่งมาให้ ทำไมเกมต้องส่งผู้เล่นแบบอะไรแบบนี้มาให้ด้วย